สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมนะครับ งานติดตั้ง คันนี้จากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เป็นชุดนี้นะครับ โปรโมชั่น หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เหลือ ปรับจูนเสียงนะครับ โครงคู่หน้าเป็น Alpha Sonic คันนี้จากจันทบุรีนะครับ
เออพี่อ่า cover ตัวนี้เขาจะเขาจะวางตรงนี้แล้วพี่
อันนี้เพิ่มแอมตัวที่สามมาไตแอมเหรอ
ใช่เขาเขาจะวางตรงนี้
เขาอยากวางตรงนั้นเหรอ
ครับ
ครับ คันนี้นะครับ จาก จันทบุรี สักวันผมจะไปร้านนี้แน่นอนขอบคุณครับ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเพิ่มแอมตัวที่สามด้วยนะครับไตรแอม ขับแหลมแยกนะครับทำให้ได้เสียงที่ มีความเป็นอิสระ นะครับทางดนตรีมากขึ้น คันนี้สี่ประตู จากอุบล ซับสิบสองนิ้ว จี ที เอ็กซ์ นะครับ เน้นสินค้าดีบวกเน้นงานติดตั้งที่ดีนะครับบวก ปรับจูนถูกต้องนะครับ ยังไงก็ได้เสียงดีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใช้สินค้าดี แต่ถ้าว่าติดตั้งผิด นะครับบวกกับการปรับจูนผิด นะครับก็ไม่มีทางที่จะได้เสียงดีแน่นอนนะครับ คราวนี้ชุดโปรโมชั่นชุดนี้นะครับ สอง สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทนะครับ Power Amp เป็นงานของ จี ที เอ็กซ์ ทั้งหมดเลย sub bass ของงาน จี ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ เสียงกลางนะครับเป็นของ แบรนด์ Orion ก็กำลังติดตั้งนะครับ คันนี้เป็น ดีแม็ก จาก จันทบุรีโอ้โหเมืองเมืองจันทร์มาเยอะนะครับจันทบุรีมาเยอะ คนจันทร์นี่ ใจดีนะครับ สำเนียงคนเมืองจันทร์เนี่ยคุยลื่นหูเลยนะครับ อันนี้นะครับ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท นะครับชุดระดับหัวกะทิอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่นิยมติดตั้งกันมากเลยสิบสองนิ้ว X ศาสตร์ Power Amp เป็นของงานแบรนด์ X ศาสตร์นะครับ ลำโพงเป็นงานของแบรนด์ Orion นะครับ ใช้ของดีกันหมดเลย แล้วก็ เอ่อนี่นะครับสายสัญญาณนะครับเป็นของ m b e d อย่างดีเลย แล้วก็อีกหลากหลายคันนะครับที่ เข้ามาเพิ่มเติมรถเก๋งคันนี้นะครับก็เหลือปรับจูนอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วครับ เหลือปรับจูนอีกนิดหน่อยนะครับส่วนรถเก๋งคันนี้ก็ มาแก้ไขงานติดตั้งใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นงานเก่า นะครับเดี๋ยวก็ต้องรื้อ รื้อออกทั้งหมดเลยแล้วก็ทำใหม่ นะครับก็อีกหลากหลายคันเลยนะครับที่ คันนี้มาเปลี่ยนลำโพงนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็น ดี สิบแปด Neodymium นะครับรุ่นท็อปสุดหน้า Kevlar นะครับตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนับว่าเป็นรุ่นที่ถือว่าฟังดีที่สุด ของ ดี สิบแปด ที่เคยมีมานะครับเป็นรุ่นใหญ่ที่สุด นะครับให้เสียงนั้นเป็นสไตล์ เอส คิว เอส คิว แอล ได้นะครับ เสียงกลางที่นุ่มหูนะครับไม่บาดหู mid bass หนานะครับน่าฟังมาก คันนี้ก็จบไปรวมๆแสนเหมือนกันนะครับหนักๆทุกคันนะครับคันนี้จาก ชลบุรี คันนี้จากกทม นะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับลำโพงบลูทูธนี่แพ็คส่งกันทั้งวันเลยครับ นะครับลำโพงบลูทูธนี่แพ็คส่งกันทั้งวันคนสั่งกันทั้งวันเลยครับ อันนี้เตรียมเตรียม test เตรียมแพ็คกันเต็มเลยครับ ตอนนี้ลำโพงบลูทูธที่ขายดีที่สุดในไทยไปแล้วนะครับ ลูกค้าที่เอาไปฟังนี่ติดใจกันทุกคนเลยครับสั่งกันมาเยอะมากเลย ผลิตแทบไม่ทันเลยครับชั่วโมงนี้ คิวงานติดตั้งนะครับมกราคมกุมภามีนาเมษาปีหน้านะครับเริ่มแน่นแล้ว นะครับ ปีหน้าคิวเริ่มเต็มแล้วต้องรีบจองกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่มีคิวจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ